นี่คือเครื่องทำไอศครีมค่ะ เขาก็จะมีเครื่องทำไอศครีมมาให้ มีที่ทำไอศครีมแบบโคนอยู่ตรงนี้ มีที่ทำไอศครีมแบบแท่งอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีที่ทำแฮมเบอร์เกอร์ด้วยนะคะ มีแป้งโดมาให้ สิบสอง สี สิบสอง กระปุกแบบนี้เลยค่ะ ก็จะเป็นกระปุกเก็บแป้งโดเพื่อไม่ให้น้องโดนอากาศ ถ้าโดนอากาศแล้วเดี๋ยวน้องจะแห้ง เดี๋ยวจะใช้ไม่ได้ยาวค่ะ แบบนี้ใช้ได้ยาวๆเลย และก็จะมีแม่พิมพ์อุปกรณ์การทำไอศครีมมาให้แบบนี้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแม่พิมพ์ทำโคนไอศครีม เห็นตรงนี้ไหมคะ เราก็เอาแม่พิมพ์ใส่ลงไปในนี้เลยค่ะ แล้วเราก็เลือกได้เลยค่ะว่าเราอยากให้โคนไอศครีมออกมารูปทรงไหน แล้วเราก็เอาโคนไอศครีมมาใส่ตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็เอาแป้งโดใส่ในนี้ แล้วตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวกดแป้งโด แล้วก็เอาวางไว้แบบนี้นะคะ นี่ เสร็จแล้วเราก็เอาอันนี้เสียบเข้าไปในนี้ค่ะ แล้วเราก็กดนะคะ แล้วเดี๋ยวไอศครีมจะออกมา คอยดูนะคะ ว้าว ไอศครีมออกมาแล้วค่ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย นี่ เป็นไงบ้างคะ ไอศครีมสตรอเบอรี่ของแม่จ๋า ต่อไปเรามาทำไอติมแท่งกันค่ะ นี่แม่จ๋าก็จะเอาอันนี้ใส่ไปในนี้ เสร็จแล้วเราก็เอาแป้งโดมาทำแบบนี้นะคะ นี่ เราจะทำกี่สีก็ได้ค่ะ แม่จ๋าก็จะทำสองสีนะคะ เสร็จแล้วเราก็กดตรงนี้ลง นี่กดให้แน่นๆเลยนะคะ แบบนี้เลยชู แล้วน้องก็จะออกมาแบบนี้ นี่ แล้วเราก็จะได้ไอศครีมรสมะนาว